สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจมิเชล Romchalee นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ Santa Girl ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มิเชลนะคะ จะเอาปลอมตัวไม่ให้เขารู้ว่าเป็นเรา เราก็จะเอาของนะคะไปให้คนที่เป็น homeless นะคะ วันนี้ก็เตรียมมาเป็น ไหน จะเป็น พวกคุกกี้ขนมนะคะ ต่างๆ แล้วก็นมนะคะ budget ส่วนหนึ่งนะคะของมิเชลก็เอามาจากเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เอามาจากเอ่อ Roxy Star นะคะ เอามาทำเป็นเป็นรายการที่จะเอาไปแจกของนะคะ ให้กับเอ่อคนที่เป็น homeless นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามดูเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง <laughs> อ้าวหลังจากที่มิเชลนะคะได้เอ่อ ตามตามล่าหา homeless นะคะ มาประมาณ กี่นาทีวะ โคตรนานอะ ตอนนี้เจอแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน ไม่รู้ว่าเขาจะหนีเราหรือเปล่า นี่เมื่อกี้เขาก็หนีเราไปรอบแล้ว เสียวเสียวเขาจะหนี เดี๋ยวตามนี่มาเลยนะ เราอย่าวิ่งนะเราอย่าวิ่งถ้าเราถ้าเราวิ่งพับนี่ คือวิ่งหนีเลยอ่ะนี่เห็นปะเห็นปะ นี่เขาอยู่ใต้นี่เขาอยู่ใน ใน ศาลาอยู่ในศาลาไป ไปกัน เดี๋ยวพี่ไปเอา เดี๋ยวเอาของไป เดี๋ยวจะแบบข้อมูลอะไรกัน อีกสองนั่น อ่ะ อร่อยปะ เมื่อกี้ เยี่ยมเลย ไปไหนจะไปไหน
มียี่สิบบาทวะ
ไม่มีตังค์อะดิมีแต่ขนมให้ วันหลังวันหลัง โอเคไปแล้ว เมื่อกี้นะคะ ก็มีอุบัติเหตุนิดนึง คือว่าถ่ายวิดีโอไม่ติดนะ แล้วก็มิเชลก็ไปเลยเลยไปถ่ายใหม่นะคะ แล้วก็เอาของไปให้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็โอเค วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับช่วง Santa Girl ของมิเชลนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามิเชลจะเอาเอ่อของนะคะ ไปให้เอ่อคนที่เป็น homeless ที่ไหนอีกนะคะ ก็ติดตามชมได้นะคะ ใครชอบกดไลค์ ใครรู้สึกว่ามันใช่นะคะ ก็กดแชร์ไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ